สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการเติมเปิดแพ็คลุ้นการ์ดในเกม FC 24 Ultimate Team กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันก่อนเนี่ยก็มาเปิดแพ็คไปนะในช่วงเทศกาลแฟนตาซี FUT นะครับ วันนี้อยู่ในช่วงเทศกาล Showdown Series นะครับ วันนี้พี่อลงกรณ์ได้เอา ID มาให้ผมเปิดอีก 12,000 FIFA Point อีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดลุ้นการ์ดนักเตะกันจริงๆในช่วงนี้สำหรับเทศกาล Showdown Series ตรงนี้มันก็มีนักเตะ on pack นะ แต่มันจะเป็นตัวเก่าๆที่เขาย้อนกลับมาใส่เข้าไปในแพ็คนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เป็นแคมเปญ re-release ตรงนี้ตัวท็อปก็จะมีเป้ 93 เนย์มาร์ 93 พี่โด 91 รัดฟอร์ด ซอน ฟานได inform อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใครอยากจะลองเติมเปิดแพ็คหรืออยากได้ fodder ไปทำ SBC ก็ไปลองจัดกันได้หรือว่าดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลย รวมถึงแพ็ค SBC Hero อะไรต่างๆนานาก็เดี๋ยววันนี้จะลอง loop เปิดไปเรื่อยๆด้วยนะก่อนจะไปเลือกกันยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก100ไลค์นะครับเพื่อนๆแล้วไปลุยเปิดกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดได้ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม 5% กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ อย่างแรกก่อนจะไปเปิดแพ็คใน store นะครับ ก็มี PP มาสตาร์ทหัวก่อนเลยนะครับฮีโร่2อันนะครับ แล้วก็ Winter ธรรมดา Winter versus แล้วก็ Team of the Year Honorable Mention นะครับ ก็เปิดเลยครับ Let's go แบร์นาโดซินวา 91 นะครับ rate สูงดีฮีโร่ตรงนี้ก็จะมีจิโนล่า มีกอมปานี มียายาตูเล่นะครับ ที่เป็นตัวท็อปนะ ไหนจะออกมาหรือเปล่าชไนเดอร์มา อู้ไม่ได้นะครับ เป็นอเล็กซ์สกอตนะ stat 88 นะครับ อันที่ 3 จีโน ไม่ได้ <laughs> ก็ต้องเอาเป็นมิลิโต้ไปนะครับเรียบร้อยนะ มีอันนี้ด้วย ENCORE Icon Pack <laughs> อันนี้คือแพ็คไอคอนมาใหม่ใน SBC ที่เพิ่งมาวันนี้เลยจะเป็นแพ็คการันตีไอคอน1ใบจะมีเวอร์ชัน base เวอร์ชัน Centurion เวอร์ชัน Thunderstruck Winter Vega Icon แล้วก็ Team of the Year Icon นะครับ ก็จะการันตีมา 1 ตัวแล้วก็มีทุกอันเลยนะครับ และสามารถทำได้เรื่อยๆ จนกว่าเพื่อนๆจะเบื่อได้เลยจนการ์ดหมดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะ 85 Campaign Mix Pack อันนี้ก็มาเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็จะมีการ์ดทุกใบเลยเรตติ้ง 85 ขึ้นไปในเทศกาลที่ออกมาในเกมเกือบทั้งหมดตั้งแต่ต้นภาค ก็ลองเลยก็ได้เอามา แคมเปญแดงๆแบบนี้ใครเอ่ย <laughs> ซัดไฟ สปินาโซล่า ENCORE นะเลยเลยครับ 3 2 1 PY ไอคอนมา อิตาลีกองหลัง บาเลซี่ครับโอ้เสียดายอีกนิดนึงอีกนิดนึง ถ้าเกิดเป็นมันดิดี้มานี่เฮกว่านี้อีกครับ โอ้โห แล้วซ้ำซะด้วยไง Encore Icon Pack อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เพิ่งเปิดไปแล้วก็ได้บาเลซี่มานะ เดี๋ยวดูรอบที่ 2 หน่อยซิว่าจะ comeback กลับมาได้ตัวดีๆแล้วหรือยังนะครับ เอ้ยผมกำลังลุ้นเนี่ยอยากให้เป็นตัว Thunder ถ้าเป็นคาซิยะ Thunder โหดเลยเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นตัว base เนี่ยยังไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ครับสำหรับคาซิยะนะแต่ก็ต้องเอาไปก่อนสำหรับแพ็ค Encore ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเปิดได้ประตูอย่างเงี้ยผมว่าก็ยังดีกว่าได้บาเรซี่นะเพราะมันเอาไปใช้งานจริงได้ด้วยนะครับทีนี้ถึงเวลาของการเปิดแพ็ค FIFA Point กันแล้วนะครับเพื่อนๆมีอยู่ 12,000 FIFA Point เริ่มจากแพ็คนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ First Half Encore Grab Back นะครับอันนี้มันจะได้แพ็คที่มีโอกาสออกการ์ด TY ด้วยนะครับ200 FIFA Point นะเปิดหัวด้วยอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ทำไมไม่มีแบบ <laughs> ไม่มีกราฟิกเลยเหรอ เปิดมาเด้งปึ้งเข้าไปตรงนี้เลยเหรอเนี่ย ตายแล้วนะครับ ได้มาเป็นตัว FC Polar ซะด้วย เปิดได้อีกซองหนึ่งอ่ะผมเอาอีกก็ได้อ่ะอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ my god อะไรเดีย FC Polar สองรอบเลยเหรอครับเนี่ย จริงๆเลยนะ ซองที่ 2 ที่เราจะเปิดกันก็จะเป็น Supreme Icebreaker นะครับ อันนี้เป็นแพ็คที่ได้นักเตะเยอะที่สุดนะเวลานี้แล้วนะ อันนี้ก็ช่วงนี้มันมีการหลาย promo เนาะ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการออกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ใครบ้างไหมนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ 3,500 FIFA Point นะครับ มี 74 ตัวนะ ทุกคนอ่ะ 3 2 1 Supreme Icebreaker จัดมาให้แจมๆหน่อยนะ EA ใครเอ่ย เฮ้ย Inform เฉย what 3,500 FIFA Point Inform มันต้องมีสีสัน rainbow ด้านในนี้นะ Inform 3 ตัวลุ้นด้านหลังนะครับ 3 2 1เฮ้ย อะไรวะ มึงอย่ามาหลอกกูนะไม่มี promo เลย ไหนบอกเปอร์เซ็นต์ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันออกแต่ inform ได้ยังไงเพื่อนๆเวอร์ การ์ดมันมีตั้งกี่ใบแคมเปญ re-release อะไม่ออกมาสักตัวเลยเหรอ บ้าหรือเปล่า การ์ดซ้ำนะ เอาไปทำ Encore เปิดอีก ขอเห็นตัว TY บ้างดิ เห็นแต่ตัว base ทั้งนั้นเลยนะครับ น้ำเงินน้ำเงินหน่อยมา ไอ เอริคคันโตนาไม่ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เฮ้ยแม่งเอ้ยถ้าเป็นคันโตนา Thunder จะดีใจกว่านี้ ก็ถือว่าดีสุดจาก3ซองไหมคาซิยาส บาเลซี่แล้วก็คันโตนาแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แพงมากแล้วครับประมาณ 200,000 นะอีกซองหนึ่งนะครับ ENCORE ICON แบง CDM ฝรั่งเศส ไอ Centurion เย้ โคลดมาเกเลเล่นะครับก็ได้ไหมตัวนี้ตัวใช้งานไหมอ่ะ เดี๋ยวผมดูแป๊บเอ้ยเห็นสีอื่นที่ไม่ใช่ตัว base บ้างนะครับอันนี้ 260,000 โอเคสบายใจ <laughs> Encore Icon Pack อันนี้1อัน EA ไม่เอาตัว base ไม่เอา Centurion เอาดึกหนึ่งหนักๆมาเลยเยอรมัน TY เชี่ยเอ้ยถ้าเป็น TY ลามอ่ะอันนี้ได้คุยกันไปต่อกันเลยนะครับกับซองแพ็คใน store นะไอคอนไม่เกิดผลเท่าไหร่นะครับซองต่อไปที่ผมจะเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นซองนี้เลยนะครับสำหรับ Epic Historia Encore Pack มีเพื่อนใน stream ป้ายยาซองนี้กันมาเยอะมากนะครับแพ็คนี้จะเป็นแพ็คการันตีการ์ด Winter Wildcard Icon หรือการ์ด UEFA Champions League Hero กับ Future Star Icon หมายความว่า 4 ตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้คือการันตีว่าไม่เป็นไอคอนก็ฮีโร่เลยนะครับแล้วแถมยังมีพวก fodder อีกประมาณ 30 กว่าใบด้วยนะครับเพื่อนๆทุกตัวก็เป็น untrade เหมือนเดิมว้าวน่าสนใจมากๆนะครับมีโอกาสออก Winter Wildcard Icon จริงๆมีโอกาสออก UEFA Hero จริงๆแล้วก็ Future Star Icon ถึง 62% เลยนะครับเพื่อนๆซองนี้ผมว่าน่าจะเป็นซองแพ็คที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วถ้าใช้ coin ซื้อเนี่ยประมาณ 750,000 แต่ถ้า FIFA Point นี่ก็ 4,500 FIFA Point เลยซึ่งก็ มีมูลค่าเกิน 1,000 บาทแน่นอนนะครับสำหรับซองนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ใครบ้างนะครับ อ่ะ เฮ้ย Winter Icon เอ้ยด็อกบา เชี่ยด็อกบาแต่ตัวนี้ก็แพงนะ ถ้าถามกับแพ็ค 3,500 เมื่อกี้ก็ได้อยู่แต่ Winter ถ้าตัวดีๆกว่านี้ก็จะเป็นเปเล่แล้วก็การินชาแล้วก็ยาชินใช่ไหมเดี๋ยวต้องดูข้างในด้วยครับ อู้ รามิเร สโอ้ย อันนี้ผมว่าคุ้มกว่าซองเมื่อกี้นะ ไปไปมามาลามิเลสตัวนี้ก็แพง ใช่ตัวนี้900,000 <laughs> เออมาดิ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย M1 2โซก็กับ2ตัวก็ 2M แล้วนะ เอ้ย ไม่ธรรมดาแฮะ ข้างหลังมีเจ๊บอมอีกตัวหนึ่ง อันนี้มีโอกาสออกไอคอนอีกแล้วเนี่ย1การันตี Winter Wildcard ไอคอนยูฟ่าฮีโร่เหมือนซองเมื่อกี้เลย แต่ว่าย่อยในเรื่องของราคาลงมา อันนี้ 1,000 FIFA Point เออ เอาก็ได้อ่ะ ลองดู มา 1,000 ฮีโร่เปิดหัวมาอีกแล้วครับ บราซิล กองหลัง ลูซิโอ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เอ้ยเตเวสแบง <laughs> ดีเว้ยวันนี้ EP นี้ไม่เกลือ บอกเลย รามิเรสตัวหนึ่ง900,000ด็อกบาร์ตัวละ M เตเวสตัวนี้ตัวละ950,000อีก ยังเดือด Let's go อู้ encore ทำงาน นี่ อุตส่าห์พยายามไม่เปิดมาตั้งนานนะ เพื่อนๆใน stream ป้ายยามาซองหนึ่งซ้ำต่ออันนี้ไม่แตกไว้เฮ้ย ตัวใช้งานทั้งนั้นสองซองสุดท้ายของวันนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเลือกดีๆก่อน มันมีแค่เอาวันนี้ 2,500 หรือจะเอา 2 อันนี้ Historial อันนี้มันได้ธรรมดา อันนี้มันได้ไอคอนผมว่าอันที่ได้ไอคอนได้ลุ้นกว่า งั้นผมเปิดอันนี้ เออ ผมเปิดอันเดิมเลย Historial Foundation อีกทีหนึ่งเมื่อกี้เตเวสออกมาแล้ว มันยังขาดไอคอนอยู่ คาร์ลอส Future มันเดนี่ Future มา ฮีโร่อีกแล้ว <laughs> เชื่อฮีโร่ออกเก่งจริง ๆ เลยนะ ใครเนี่ยซากาเลียเปิดหัวแล้วพิกก็เป็นฮีโร่ครับ โอ้โห เราสุดท้ายมันทิ้งก็ลงเหวเลยทุกคนเดเวสมาแต่ปิดอันสุดท้ายด้วยเบอร์บาตอฟนะครับ แล้วก็ซากาเรียนะ อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่1,500 Deluxe First Half Encore จัดไป โอ้โห ไม่ได้ลุ้นการ์ดในซอง เรียกว่าเป็นการเปิด FIFA Point ลุ้นการ์ดเก่าๆ ที่มันเขียนอยู่หน้าซอง ไม่ได้ไปลุ้น release ข้างหน้า release ลุ้นอะไรไม่ได้เลยตัวที่มันมีแบบไอคอนที่มันได้เปิดเนี่ยมันก็ได้ลุ้นอยู่นะแบบไอคอนฮีโร่มันไม่ได้เปิดได้บ่อยๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ออกมาเป็นแบบนี้อ้าวสนุกแหละทีนี้เดี๋ยวรอบหน้ามาเปิดแต่ไอซองพวกนี้ขึ้นมาฮาเลย อ่ะ ทิ้งท้ายครับ ยังอย่าบอกนะว่าเอ้ย ฮีโร่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ข้างหลังเป็นไอคอน ใช่ปะ ไม่ใช่ Future ธรรมดาแม่งเอ้ย โดนหลอก ฟิวเจอร์รังสิตกลับมาเฉยเลยนะครับ กูแลแม่งเอ้ย เราก็นึกว่าไอคอน Future แต่ซองนี้มันไม่มีไอคอนนะเด โอ้อะไรวะ เราจะลุ้น Road to the Final ซะหน่อยไม่มีเลย มาครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมเปิดให้ ID พี่อลงกรไป 12,000 FIFA Point นะครับ มีมาลีมาให้ผมเปิดให้อีก 4,500 FIFA Point คลิปนี้ยังไม่จบลงเขาเห็นเตเวสเขาเห็นดามิเรสด็อกบาร์มันยาวยวนไง ก็เลยมาขอให้ผมเรียกตัวดีๆมาให้บ้าง ได้เลย ผมจะเปิดเป็นอันนี้หรือเปล่าที่มีไอคอน ใช่ มาลุยกันครับ 1,000 FIFA Point แพ็คมันตึงแล้วเอาถ้วยมากอดไว้ก่อนนะเผื่อได้ตัวดีๆนะลุยไอคอนวะไอคอนวะไอคอนวะสตาร์ทด้วยเดบอลแล้วจะพลิกก็เป็นไอคอน Future Icon มา เฮ้ย Future Icon ไอ้จริงๆเลยนะ เชี่ย เจ็บใจมาก โอ้ Future Icon มันมีตัวดีๆ ตั้งเยอะแม่งเหมือนเอาตัวห่วยสุดมาให้เลยแม่ง น่าด่าจริงๆเลยเนี่ยมึงเนี่ยอีแอ อันเดิมมันยังเปิดได้อีก Historia Foundation ที่เมื่อกี้เราเพิ่งได้เคสโปไป ผมว่าอันเนี้ยเป็นอันที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับตอนนี้นะครับ ก็ขออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ Historic Foundation Encore ซองที่ 2 3 2 1 ไป อันนี้เป็นฮีโร่นะ เยอรมัน กองหน้า เวิร์กบวก double hero มะ สไนเดอร์มะ คอมพานีมะ เอ้ย เจบอม <laughs> ตัวใช้งานเหมือนกันนะครับสำหรับเจบอมนะ น่าจะออกมาแค่ตัวเดียวเลยครับ ถ้าเอาจากชื่อการ์ดตรงนั้นนะ ถ้าแบบไม่ตัวไหนก็ตัวนั้นเลยนะครับ ยังไม่มีด้วยนะสำหรับเจบอม แต่ป๊อปซ้ำนะครับ ซองต่อไปนะครับ เราเหลืออีก 2,500 FIFA Point เนี่ยเอา First Half Foundation อันนี้ แล้วก็ Deluxe First Half Encore แล้วกันนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อน First Half Foundation อันนี้การันตี Winter 3 ตัว การันตีตั้ง 3 ตัวนะครับ 1,000 FIFA Point Let's go บราซิล เอ้ยจริงๆ <laughs> คือบราซิลปีกซ้ายอะผมนึกถึงอยู่คนเดียวนะเว้ยวีนี้วีนี้วีนี้แบบวีนี้มึงออกมาหน่อยเถอะเชียเอ้ย ริชาริซอนแม่ง โอ้โห จริงๆ <laughs> สามตัวแม่ง873ตัวเลยไม่วีนี้มาลั่นเลยอะกดหน่อยถ้วยเหมือนเดิมนะครับลองสุดท้าย อะไรเนี่ย What Kingsley Gomong เฮ้ย ตัวนี้ก็แอบมีราคานะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ครับ เป็นตัวไอซ์นะ น่าแสนสองแสนอยู่ครับตัวนั้นนะ <laughs> โอเค ยังไม่หมดนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ มีของผมมาเปิดด้วยนะครับสำหรับทั้ง 83 คูณ 10 แล้วก็แพ็ค Encore นะ นิดนึง แบบทิ้งท้ายขอมีส่วนร่วมอยู่กับเขาบ้าง อันนี้ ID หลักของผมเองนะ ออกเขียวๆอ่ะ 83 คูณ 10 ไอเอ่ย ไอ้ยะ เรทสูง โอยาซาบาวนะครับ จากโซไซดัดนะ 88 โอเค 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 อันสุดท้ายของ 83 คูณ 10 อันนี้สีทองนะ เหมือนจะเป็นลาวตาโล่นะ แล้วก็ไม่ double ด้วยนะ ปิดท้ายด้วย Encore มา ENCORE Icon เอ้ย <laughs> มายังไงเนี่ย ไอ้ลูกระเบิด Thunder What ดีเฉย แกนบุลเลอร์ไอ้ลูกระเบิด เอ้ย มายังไงเนี่ย สวย Encore ไหนบอกว่ามัน scam ไง ได้แล้วเหมือนกันสำหรับซองที่ 2 แต่ไม่มีซองที่ 3 แน่นอนนะเพื่อนๆ เพราะว่าการ์ดผมหมดแล้วนะครับสำหรับแพ็ค Encore อันนี้นะ เดี๋ยวเปิดแพ็คนี้ทิ้งท้ายในคลิปวันนี้เลยนะครับ น่าจะได้เปิดกันไปเยอะเลยนะ ทั้ง Encore ทั้งแพ็คใน store ก็รวมๆกันก็ประมาณ 1,500 FIFA Point ได้เลยนะเผลอๆเกินด้วยน่าจะ 16,000 ใช่ของพี่อลงกร 12,000 ของมาลี 4,500 นะครับ ก็ 16,000 FIFA Point ชอบกันยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก100 ไลค์หน่อยนะ หรือจะกดหัวใจแฮชแท็กให้พี่อลงกรกับมาลีที่อุตส่าห์เติมมาให้ผมเปิดให้เพื่อจะได้มีคอนเทนต์มาให้เพื่อนดูชอบดูกันไงอ่ะช่วยกันคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเพื่อนๆก็จะดีใจมากๆเลยนะ หรือใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแอบไปดูคลิปอื่นๆผมมีทั้งซีรีส์ rtg คลิปสอนเล่นสอนทั้งทำแผนทั้งค่าจอย สอนเล่น skill สอนจัดทีมมีหมดเลยไปเช็คกันได้ที่คัมภีร์มือใหม่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปเปิดแพ็คอันหน้าเลยด้วยแพ็ค Encore อันนี้ต่อให้ได้ดีๆ ผมก็ไม่ทำแล้วนะอ่ะ TY Icon ผมอยากเห็นมากเลย TY Icon มา บราซิล ด็อกเตอร์โซคราเตสโห เปเล่ซิโก้ กาก้า แต่ไม่เป็นไร โอเค ได้สนุกกันครับเพื่อนๆ ถือว่าได้หนึ่งยิ้มหนึ่งลุ้นนะครับ เพราะว่ามัน CAM บราซิลไง ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดไลค์ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเอง ถ้าเพื่อนคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม EAFC 24 เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ และก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับ ว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5%ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ